นี่คือเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้นที่ตึกอนุบาลชั้น สาม ของโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดัง ในเขตดุสิตของกรุงเทพครับ โดยที่มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งนะครับเล่าว่าวันนั้นเนี่ยเป็นเย็นวันศุกร์ที่เธอต้องเรียนพิเศษดนตรีไทย ซึ่งครูเนี่ยก็ปล่อยเร็วกว่าปกติครับเป็นเวลาห้าโมงกว่าๆเธอก็เลยชวนเพื่อนไปล้างหน้าที่ห้องน้ำใกล้ๆกับห้องเรียน แต่ว่าพอเดินออกมาครับทั้งตึกเนี่ยกลับมืดสนิททั้งๆที่ข้างนอกนั้นเนี่ย ยังสว่างเหมือนเดิม ห้องดนตรีเงียบสนิทไม่มีใครอยู่ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะครับยังมีน้องๆเนี่ยนั่งเล่นขิมเล่นดนตรีไทยกันอยู่ทันใดนั้นครับเสียงวงดนตรีปี่พาทย์ก็ดังมาจากห้องนาฏศิลป์เธอกับเพื่อนเลยเดินไปดูครับ แต่ว่าในห้องนั้นไม่ได้เปิดไฟมืดสนิท แล้วเธอก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดนางรำนะครับกำลังร่ายรำอยู่ในห้องนั้น เธอกับเพื่อนจึงรีบวิ่งหนีลงบันไดไปเลยครับ แล้วเสียงดนตรีก็ค่อยๆ จางหายไปพร้อม ๆ กับความมืด พอหันกลับไปมองนะครับ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ทั้งไฟทั้งเสียงคน เหมือนกับว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเลยครับ โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าขนลุกนั่นก็คือรุ่นพี่หลายๆคนนะครับ ต่างบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดนางรำเนี่ยร่ายรำอยู่ในห้องนั้น และนี่ก็คือตำนานนางรำแห่งตึกอนุบาลครับในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อโดยที่ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆของโรงเรียนนะครับอย่าลืมส่งมาให้พี่อ่านได้นะครับ เรื่องไหนน่าสนใจจะถูกนำมาเล่าแบบนี้ครับ